ค่ะสำหรับใครที่สนใจสินค้าคุณภาพนะคะ และอยากจะไม่พลาดงานนี้ต้องมาพบกับวันพัฒ59 สวัสดีค่ะคุณวันพัฒ
สวัสดีครับคุณพาเช่
อันนี้เราอยู่ที่ห้องไหนนะคะ
ห้องอพาร์ตเมนต์7ชั้น 9 ครับ
อพาร์ตเมนต์ 7ชั้น 9 นะคะ
ครับ
ค่ะ มีอะไรมาโชว์บ้างคะ
งานนี้เราก็นำสินค้ารุ่นใหม่ทั้งหมดของทางยุโรปนะครับ เริ่มต้นจากตัวลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย Davis Acoustic ของฝรั่งเศส นี่คือเป็นกลุ่ม
ค่ะ
Heritage ที่ถือว่าเป็นกลุ่ม High End ของลำโพง Davis Acoustic นะครับซึ่งมีประวัติยาวนานเกือบ
อื ม
40 ปีแล้วนะครับ เรานำเข้ามา 2 รุ่น คือ Heritage รุ่นเริ่มต้นก็คือตัวThe Pledge นะครับ นี่คือเป็นตัวที่เพิ่งออกงานมิวนิกมาล่าสุดนะครับ
อ๋อนี่คือตัวนี้เพิ่งเดินทางไปมิวนิกล่าสุด
ใช่ครับทั้ง 2 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ผมนำเข้ามาคือของปีนี้เลยนะครับเป็นรุ่นที่ผมคิดว่า
ค่ะ
นักเล่นที่เป็นระดับ High End ควรจะ
น่าสนใจใช่
ต้องเข้ามาฟังนะครับ เพราะนี่คือตำนานของวูฟเฟอร์ที่ใช้แม่เหล็กที่เป็นส่วนผสมระหว่างอลูมิเนียม นิกเกิลแล้วก็โคบอลต์ซึ่งไม่ใช่เฟอร์ไรต์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขา Davis Acoustic เป็นลำโพงที่โดดเด่นมาตั้งแต่การทำ driver มาเป็นของตัวเองมาเกือบ
อืม
20 ปีนะครับสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรานำเสนอในกลุ่มของนักเล่น High End นะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นที่เป็น
ค่ะ
bookshelf ราคาประหยัดนะฮะ อย่าง Clifton เวอร์ชัน3เวอร์ชัน2สำหรับรุ่น Clifton
ค่ะ
3 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นของตัวAmplifier นะครับเรา
เราเริ่มจากแอมหลอดกันดีกว่า
ใช้ตัว Western Electric นะครับ 300B รุ่น
ค่ะ
91E ถือว่าเป็นรุ่นเดียวที่ทำ Western ทำออกมาของอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีตัว Unison รุ่นที่เป็นรุ่นเรือธงเลยนะครับ นั่นคือ Simply 845 นะครับหลอด 845 ที่ถือว่าดีที่สุดของตัว Unison Research นะครับ แล้วเรายังมีทางด้านของ Turntable ที่เรานำเข้าของทาง Avid Hi-Fi ของอังกฤษนะครับ นี่ถือเป็นรุ่น flagship ที่เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 30 ปี
อือหือ
ของ Avid Hi-Fi ของอังกฤษนะครับ ในงานนี้ก็เรายังมีตัว Power Cleaner ของ Isotech นะครับของอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งเอาเข้ามาค่อนข้างที่จะครบรุ่น งานนี้ถือว่าเป็นงานที่เราทำราคาค่อนข้างที่จะให้ลูกค้าที่เข้ามาชมงานในราคาพิเศษ
อืม
นะครับ ยังมีทางด้านของสายต่างๆ เช่นสาย SP ของฝรั่งเศสนะครับสาย
ค่ะ
Black Rhodium ของอังกฤษ แล้วเรายังมีทางด้านของหลอด Western 300E ที่ 300B ที่เรานำมาสำหรับนักเล่นที่ชอบ ต้องการที่จะเปลี่ยนหลอด 300B นี่ถือเป็นต้นตำรับของตัวหลอด 300B เลย นั่นคือ Western Electric
โหราคาลดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ถือว่างานนี้เป็นงานส่งท้ายปี เราก็จะทำให้มันถูกที่สุดเท่าที่เคยออกมา
อืม อยากจะให้นักเล่นทุกๆท่านเนี่ยได้สัมผัสสิ่งที่ดีที่สุดจากวันพัฒ 59
ใช่ครับ ใช่ แล้วเรายังมีสินค้าตัวโชว์ราคาพิเศษ นะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เราขนมาค่อนข้างเยอะนะครับคนที่เข้ามาช่วงชมงานก็คิดว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ซื้อของดีราคาไม่แพงนะครับสำหรับงานนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะมีอะไรจะฝากผู้ชมทางบ้านไหมคะกับงานวันนี้เป็นวันแรก็
ก ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเนื่องจากทุกคนก็พยายามที่จะนำของดีๆมาให้พวกเราได้ชมได้ฟังกันก็ยังมีเวลาเหลืออีก2วันก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับขอบพระคุณ
ค่ะ กับงานนี้นะคะ BAV HI-END Show นะคะที่ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทค่ะสุขุมวิท 22 นะคะอย่ามาผิดค่ะแล้วก็เดินทางสะดวกค่ะไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่าจอดรถ
ครับ
ค่ะฝากเอาไว้กับงานนะคะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม
ครับ
และมาชมกับวันพัด 59 ที่ห้องนี้เลย
ใช่ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ